สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าตอนนี้นะครับ channel ของเรามีจำหน่าย กระบองเพชรแล้วก็ไม้อวบน้ำนะครับ อุปกรณ์หรือว่าแล้วก็พวกยานะครับ ยากันรา ยาบำรุงรากนะฮะยาปราบเพลี้ย ยากำจัดโรคต่างๆนะครับ วัสดุปลูก นะครับปุ๋ยนะครับ มีจำหน่ายนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็มาจำหน่ายกันนะครับ ก็ ผมจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวสนามหลวง2นะครับ นะเจอกันได้วันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับนะก็สอบถามกันได้นะครับว่า เลี้ยงไม้ยังไง ไม้ตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เจอกันก็ ทักกันได้นะครับว่า ต้นนี้ดีไหมต้นนั้นดีหรือเปล่า ต้นนี้เลี้ยงทนเปล่านะครับ ขยายพันธุ์ยังไงนะฮะ ก็ถามกันได้นะครับนะวันนี้ก็มาบอกกันนะครับว่า channel ของเรามีจำหน่ายแล้วนะครับนะต้นไม้และอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถ ซื้อได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ ในคลิปต่างๆ ก็คอมเมนต์ได้สอบถามได้นะครับ เพราะว่าตัว YouTube เนี่ยมี notification นะครับขออภัยนะ มีเตือนออกมานะครับว่าใครคอมเมนต์อะไรบ้างครับ แล้วก็ถ้าโดยตรงเนี่ยไปใน Facebook Page ได้เลยครับ พิมพ์ search คำว่า Bossa Cactus เจอแน่นอนครับ นะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอ้อ ก็ใครที่อยากให้ทำคลิปต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ก็มาเม้นต์นะครับอยากให้ทำตรงนี้ตรงนี้ก็ทำให้นะครับ ถ้าเกิด ผมพอทราบหรือว่าพอมีข้อมูลนะครับนะก็จะพยายามเอามาบอกกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะอีกรอบนะครับ <laughs> สวัสดีครับ